ตุลลขาเชอเสต๋ามือคือตือเลปื้อแหวมุกพาติพีพือเล่าเลทาเลอบัวจีก็ลากาก็หลัดตอดนี่ไยเต๊กนะบาคเล่ตาลาชมโมจะมีเนาะก็น่าวีแกชมโมสกกอตกกว่าจะโจบ่กเตบาคเล่ตันเนบาเลเปิดตากกตากโลด้อดีตชาติอดีตดชาติแล้วพระพุทธเจ้านี่ ขจัดถูขจัดวาแล้วพระพุทธศาสนานี่ยอดีตชาคือดอกโจโจเนี่ยราคือทอคือรอเนาะราชสีเนาะราชสีอยเนี่ยแกเจ้าป่าเนาะแกตบพกขันแล้วคอนเดลวิปานเนธถือว่าราชสีเนี่ยตูสง่างามเรื่กขึ้นแกขจรื้อเนาะโอ้โอ้เด้อมือดอนี้เด้อโอ้มือดอนี้โอ้เด้อท่อมีเดือดอ่ท่อปล่าโอ้อดือ บาเอบาเซ่หล่อกนโนนนี่หลอโน่นแ้หล่อตาเอตาชีบาเอบาเซนืนึเพแม่ทอดนี่เนี่ยทอดกลา้เนี่ยทอดปล่าทอดมีมีลาบเปล่าตาบาเอตาบาเซเมนโนเมาเอตชีตาเอตาชีสิญาเลยวะบาเอหรบาเซ่ไม่เหม็ละก็แค่เนี่ยเออกิแค่เกชอเนอเกแคชออันนี้บล็อนี่ โอ้ดม <S 々> ือดนี่เนี่ยมือนี่นี่สกกันลตากันโนเดออาการเนี้ยตากัโนเดราชสีเดกกอกเละอันนี้เราลตโตดูกอกเละกอกเละชุดตาโตชุดตากันโนเดได้แต่ดะเห็นเราสู้เราซาเดไซแต่ดะสู้เราซาเดซะท้มีเนี่ปล่าเนี่อพันเนีมีดาชี้าบอกอะแมเน็ยเท่าเน็กลอกันนันีเท่ากันไปเนี phát thọt phát đồ cho mùa vào đợt ra chắc gì đó sao mà này nhá à, no đó lại ta còn nô về đã mẹ ấy về đã mẹ cứ chí lên là nha bà ta còn nô là dạ tỏ là dạ này có lẽ quá quá đã đã tạm bạ ừ tạm bạ đi chạy đi chả đàn bà chỗ mùa là dạ nhá con ta ba ừ ta bà xe đúng mọi đó mi đó đó bà mê má nó qua từ này

แต่ละปัตมาบาดอามาเวดิิลจิบาเนะเลกกเลนี่ยอมแพ้ลาเวนนี่ปตตลประมาเดือนวนี้ครับลาต่ลกกเลตลราชสีเจ้าป่าอะยอมแพ้ซะนี่ยลานบลาเดอร์กรอะทุงเลระบาอารุณิชมวเวซะเนี่ยอืมโดดทิวลิกนี่ยวฮ่าเกดะกูมสุกกเลนเลไม่ได้อันนี้มาซะดีเนี่ ta đổ và ư và mê cho mù này bà cái nhỏ bà ra ra này à má sao đi so thọ tỷ thọ mì để đi ạ bà vợ này ta ô ta cho này thì ý tức quả tức to tức cái thẹt cái to lo xa bà bà ơ bà xe đã bà ơ bà xe nếu về bà ơ bà xe đã ta hung tả ghê bà ơ bà xe lớn lớn giòn này để tẹt ta mấy mẹ bà ở bà sẽ lỡ lỡ giọt khăn lỡ lỡ giọt khăn ấy, há là bù lại được ta đúng không mà ghe đưa xa lục ghe đưa nó ra vậy nó mấy bà ở bà sẽ nên lấy là lại nãy giờ phi số nào đó nãy giờ ô đơn nào đó nãy giờ na mi đơn nào đó nãy đơn nào bả bà mình mấy bà bà sẽ này bà bà cái chơi cái trò ta ở đây chơi này bà bà mà cái chơi cái ra có cả anh nhìn lỡ ta bà biết chúng mình ta lỡ lỡ dò mà bà dò bà ta cả เนียนีเ้เ่ยบาหลุดทิวหลุดนก็นตัวหลุดที่บานแ้วมาดานึน่นี่เปิดอนึกว่าคซอนก็มอนสกนะฮะก็มอนกตปวดตาเตะตาออตาอ่อตาโอตามีตาแก่ปัรเุซอนนานน้อถกอันนี้มีพอม่ก่าแล้วตาหูตาแก่สเกตสว่าแล้วตาแก่ตบ่าแล้วลักแก่ดความสุขกับปกนี่เขม่ยอตตโลตดต่โเดี๋ปั ý bà đứa quả bà đứa ghé đến nà nó ra da gì bà đứa phít sau đó nà nó ra da gì gọi là đứa ghé ra ta và nhỏ lửa ta chôm mồm bà và nhọn lửa chôm mồm đỏ ghế và cha nè A đứa lẹ truột kli A đứa ghé được bà a gà bò A đứa lẹ luộc que được gà ăn đứa lẹ lục que được bà lửa à bà ở bà xê ăn lẹ há mường há gò nó được à mà giờ đi này ba lơ ăn được con ăn tập phà này, mẹ ta mưa nắng có nôn nhà lợn mẹ chôm mu đất bà được ghé được về bỏ, nửa ghé được nửa quẹ đưa được nửa lẹ phì so được ba lơ ăn được ghé này, ní lẹ chả lẹ được há gò mi cho ghé há gò há gò mát, tháp bà bà hú sẽ đi do có cái <laughs> này từ má hú mà vẽ sẽ bạn ta đưa sẽ nên mà đưa không nhờ nó bả ứ nó nửa để nó bả ứ nó từ nửa vào bà bả ứ từ bả ứ vào được nên là dùng nên là kiểu nên là bả khác để bả đã ở bả là so bả là được ghé bả là được bả đấy đi lại chẳng lẽ được à à hago hago thế thì lớp từ quả lá nọ tháp bà, lát chín lọ co tháp bả là phi so bả sẽ vui phi นนกาแล้วแลพิซ่เด้อกแลเด้เก็บกาแลเดบาว่าเนาะเดอบากบากนี่มาัตนี่เราชอดันเรเปิดแก้เราชอเรมเปญญาเดูปวบเขาเร้ตาโคตตันหนาเนี่ยมนี่แก้ตาโคตันหนาแก้ปามีปาปลาแก้สระสมาบ่าวเรานี่ยแรดล้ตาแล้วือเราเจอปูตามูตาเจ้ตาเด้กตาเด้าตา แล้วก็ความผิดศีลผิดธรรมนี่เาะศีลเสยศีลละเสดปลาเกะมาล oui. ูกม <ank> er> pues mm ิลูกาดามีเก้นเดืาห nah ัวหากอเราแก้โคแก้หนาแก้ปาละดปาละทอมิเลยเชิวเราขอดาละเดือกีบาะเดอบาโกบ้ากอตาล่เปิมาปูเพลกตาลูกมิลูกมามาปูเพลกตาหาหัหากอมีเกจาเกน ตั้เมียเล้เบบอวก็บาดแลก็จับบามีไปจับบกรูบคีตัดเล่าบากรูบคีปัตเตอร์และต,แลต่อสู้บารปยอมแพ้เนี่ยตั้เมียเล่าเออก็จับเนาะบามีไปจับนี่ยหนึ่งรูหนึ่งคีเนี่แกตดเลาเกอโอเจ้ระบาก,กวะตัดต้เมียเล่าเปิดยอมแพ้ได้มีเกจะเรีนเน่ยแกตเออตัดสวะอะแกตัดเล่เอะไรอแกการแก้ปัญหาแลออับบาต่อตะโกลธอเจ้ พะอนนอนนี่เด้ออันน้นอพว่ะนี่ยนอพกาะเสียวะเนนะพาตาเอตาเกอีกนตาเกะอีกันาหนตาเออตาเกะตาเอนอนพัมด้เสวะนี่บาบลรนี่บาบลระปูเกลีมอ่ะบอกว่าเกตาากูฮาก็ดอันนี้ตวตาโชบาบลอาประตูโนบะเนาะบาบลอนี่มาตาเอตสอนมีเบ็ดเดโอเด ล้วก็เราคบากูบากอกยมีเวลาเลิกเปิดและบาค่าเลิกตาึงมีเงิไดจากเลิกอัเบะมาซาดิเนเบออนปรตโนดับด้วยละมีมุลาจาบาบังยาบานนอนี่ตอมามาบาตัวปชาชนในบามันเนอเดตาบามันเนอดายอมแพ้เสบามันเนก็จะแต่มันเนนียนมีแล้วก็เกยก็จะไมนจะบาบามี่ากจาบับมันเนอได้จเน่เนาะแต่เกยล้เก manner đó bá manner đã gây được cái manner đó bá manner bạn nó lấy tàu tại chỗ mà chỉ có để để cho bà mi bà bà để tháo ôm nó bà mi chui chui đã về này bà kia cả lo chặt lo để lo ta lấy chỗ cái tỏ lỡ chu gây chui để chú nó chỗ cái tò lỡ bà chặt để chặt bà bà xin nhà nó bà cú bà ตั้วตกนสัญญาลาสาก็จพอสัญญาลาปุกบจ่าัมาซดิลลปุบสัญญาตัดเชกตอตัดเชกตอเคหล่พอปุบเกโเกแตเกพเกมาบสัญญาตหลอดตาและออุเลตตหลอดตหลอดตาแลมาซดิลตาิตาิตาิตาโลมาซดิลอปออิโชคอตดูตทูดิล ตาก então, à, yeah. ิตาเกดีหลอประเพ็นนี้วัฒนธรรมโปลลอบากูปยอกระปโอลลจอดเตะปูเนี่ยก <boys: Good. S 2> ี่ีดีหลอแล้วลรปฏิปกอมาซดีหลอะบ้าสิญบ้ามาพ่อนี่ยมาเจเกลดในชนีเด้อะรอหน้าลลอกลีดอจีนาะนึ่เราซาดิสียหรว่มาดิเล่บ้ามาดิเี่ดอจีอสมมรรถบามรรถก็มรรบาเกิโตจากนจี อันนี like hehe, it, like ้ผ anyway. like ู้บัญาตาเราตากได้ผู้บัญชาตาอุตตาโชขคะดับผู้บัญชาการยึดกุปการยอนแก้เกนฑกทาหล่อกณฑ์ทางหล่อแก้ปาโดปาทอแกเสราสมาแก้คุบาจ่าแก้พุทธิพุสะพระบัญชาแต่ม้สิญญาเดาตาหูตาแกตเมื่ชิชูพัดเดลเชวีบะเฟดันพระบัญชานี่ตัวชนีู้บัญชาเราประสาแต่แต่ล้ปันหุบประตาทึเราประา ปนิบบาตาพิเนบาตามาเนบาตาหุตตาก่มีมีไจาจานะพอดีาน่าีุ่สิญาเราภาษอาามจะมีหรอกนาามาลมาโดตดูอดูอดโดดพิตามาเนตพี่ตามมาปะกเกน่าละแกปุจาการะกผู้แกหมอแกจูจ่าโซคาแกเรนี้มีไดจาจาตือเหลือบ่าละแกหมกแกป่าแกพีแกพื้นมาซาดิเลจารตาหุตตาก 我自己就好，那个没个去呢。